วันนี้ฝนตกครับ ก็ ออกไปซื้ออาหารไกลไม่ได้ครับ ก็เลยจัดมาประมาณนี้ครับ Ezy Go ครับ มี ข้าวกะเพราหมูนะครับ แล้วก็ ข้าวผัดน้ำพริกเผาหอยลาย แล้วก็มีถั่วลายญี่ปุ่น 20 บาท อันนี้ 35 35 นะครับ แต่ที่ผมจะเอาไปทานกลางวันก็คืออันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับในที่สุดก็ถึงมื้อกลางวันแล้วครับ ข้อดีของการทานแบบนี้นะครับ ก็คือว่า มันง่ายมากเลยครับ ที่เราจะ รับประทานนะครับ เปิดมาให้นี่ครับโอ้โห แล้วก็ไปเวฟครับ แล้วก็ หาช้อนมาสักคันหนึ่งมาทานนะครับ ง่ายสุดๆครับ เดี๋ยวไปเวฟดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาชิมกันครับ มันจะมีแบบมีเห็ดด้วยนะครับ มีเห็ดแล้วก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ไม่ใช่ขาตั้งกล้องครับ เพราะว่าไม่ได้เอามาครับ เอาแบบผมจะทำมือให้นิ่งที่สุดแล้วเปิดระบบกันสั่นนะครับ ตอนนี้ร้อนน่าจะร้อนแล้วนะครับ อ่ะชิมเลย เอาแล้วนะครับ ชิมน้ำซุปก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันได้รสชาติแบบ เหมือนไปทานที่ฮ่องกงเลยครับ มันรสชาติ ออกแนวจีนๆนะครับจริงๆคือ เดี๋ยวผมลอง ทานไอ้ ไข่เอ้ยเดี๋ยวผมกินไปนิดเดียวเองลองให้พี่เขาตักไปนิดนึง เพราะพี่เขาเคยไปฮ่องกงมา ให้พี่คนนี้เขาเคยไปฮ่องกงปุ๊บรสชาติจีนแท้ๆใช่ไหมครับนี่แหละครับก็คือว่ามันเป็นรสชาติที่แบบ กวางตุ้งอ่ะ อร่อยครับ บางคนบอกผมกินอะไรก็อร่อยไปหมดทุกอย่าง อันนี้ผมก็ยอมรับเพราะว่าผมเป็นคนตากะนะครับตั้งแต่เด็กแล้วก็คือกินเป็นคนกินง่ายนะครับ ลองดูครับ ลองไปซื้อมาทานกันดูนะครับที่เซเว่น กระเพาะปลา อะไรเนี่ยกระเพาะเส้นหมี่กระเพาะปลานะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า fish mouth soup with rice vermicelli Vermicelli ประมาณนี้ครับ vermicelli นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่ ลองชิมอะไรแปลกใหม่ดูบ้างนะครับ เพราะว่าจะทานแบบเดิมทุกวันทุกวันก็เบื่อนะครับ เราก็ลองหลากหลายนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมเส้นดูนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ มันออกเผ็ดๆนิดๆด้วยนะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ นี่ ลองดูนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับ ที่วันนี้ชมคลิปสั้นๆของผมในอาหารมื้อกลางวันนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะสนุกแล้วก็มีความสุขในการชมคลิปของผมนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ